สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruch Studio Channal นะครับ วันนี้ สื่อ บางคนบอกว่าเป็นสื่อสัมภเวสีนี่ครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ ล่องลอยได้นะฮะ ก็วันนี้ ก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่า เงินภาษีเราได้กลับมาแล้วนะครับ โดย ทาง รัฐบาลนะครับได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้เรา เข้าที่โครงการนี้นะฮะเราชนะเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถที่เข้าไปที่ Google ได้เลยนะฮะ Google นี่เข้าไปเราชนะ พิมพ์เข้าไปเนี่ย เราชนะ นะครับ ตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์นะครับตรวจสอบได้กดเข้าไปเลยจึ้งเข้าไปนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะใส่ เลขบัตรประชาชน ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ตามบัตรนะฮะแล้วก็กด ตรวจสอบสาธารณะนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะถ้าที่เคยได้แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับได้เข้ามาเองอัตโนมัตินะครับ เริ่มใช้ได้วันที่ เนี่ยผู้ถือบัตร ประชาชนนะฮะวันที่21 1,000 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับเป็นต้นไปนะครับ วันที่28 1,000นะครับวันที่28ก็ เหมือนเดิม6 โมงเช้า ค่าไม่อยากเสียค่ารถ ค่าอะไรเนี่ย28ค่อยมา ซื้อครั้งเดียวก็ได้นะฮะหรือยังไงตามสะดวกนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะผ่านช่วงเวลา ที่วิกฤตของชีวิตไปได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็มาแจ้งให้ทราบตอนนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ส่วนมาตราอื่นก็ คงจะเข้าประมาณนี้นะฮะม.33 หรืออะไรเนี่ย อันนี้คือบัตรประชาชนนะครับก็ แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ